ที่โฟกัสสิ่งที่เราขายบัตรเพื่อที่จะแลกบัตรกับทุกคนคือการแสดงในกลุ่มปิดที่มันเป็นการแสดงไหมครับ แต่มันก็จะมีเลี้ยวหรือมีคลิปอย่างเช่นรอบนั้นก็ไปญี่ปุ่นรอบก่อนก็ไปจันทบุรี กับ ขันแฟนคลับไปโฟกัสตรงจุดนั้นนะ ผมบ่อยากให้สื่อเลย เพราะว่าคนที่อึดอัดคือผม อย่างเช่นรอบนี้เนี่ย ทุกคนก็จะคาดหวังว่า
นะครับศิลปินนักร้องของเรามา standby อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ ระหว่างนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ
คืออย่างนี้ทุกคน ไล่แต่ละรอบเนี่ย คือเอาการแสดงเพื่อที่สิขายเอานำใจจากทุกคนบัตรรอบละ100กว่าซึ่งจัดการแสดงเนี่ยก็เป็นการจัดในช่วงปิดวง คือตอนนี้ วงมันว่างเนาะเราก็อยากสร้างผลงาน แต่ก็การสร้างผลงานคือมันก็ต้องใส่ทุนใส่งบเป็นบ่ครับ ก็รอบบัตรละ100กว่าบาท แต่มันก็สิมีที่แบบว่า อย่างเช่นรอบนั้นเราก็บอกว่าเออถ้าใครซื้อบัตรกลุ่มปิดนะ ไปจันทบุรีเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงในกลุ่ม หรือรอบที่แล้วก็ไปญี่ปุ่น เออรอบนี้มือนั้นแอดมินโพสต์ว่าผมจะมาใต้ด้วย โดยที่ ผมก็บ่ได้บอกว่า มาเที่ยวหรือมาแล้วต้องมาเฮ็ดคอนเทนต์หรือมาต้องมาไลฟ์คือไลฟ์สดแบบคู่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว คือมันยากมันคือคันไลฟ์ผู้เดียวพี่น้องโอเคกับการเบิ่งผมผู้เดียวเนี่ยมันได้แต่ว่าถ้าจะไปคาดหวังว่าจะต้องเจอพี่แอนบอยมานั่งไลฟ์คู่กันเนี่ยคือมันไม่ได้มีแล้วนะครับ แล้วที่นี่บัตรกลุ่มปิดเพื่อที่จะไปดูตรงเนี้ยคือไม่ต้องซื้อก็ได้ คือผมขาย งานแสดง แต่ผมก็รู้สึกบ่ดีอยู่ โดยเฉพาะรอบนี้ที่บอกว่า คนคาดหวังว่าผมจะมาเที่ยว แล้วมันจะมีเห็นโมเมนต์คือ อันนี้คือมาทำงาน โดยเฉพาะรอบนี้คือมาทำงานเลย นะครับ เออผมก็เลยลำบากใจก็เลยนี่แหละก็เลยมาแจ้งทุกคน เพราะว่าในกลุ่ม ตอนนี้หลายคนก็คือซื้อไปแล้วก็บอกว่าเออเงียบไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรประมาณนี้ คือการแสดงคือเรารอดูวันที่27ได้ไหมครับ ถ้าใครคิดว่าไม่โอเค ส่งข้อความหาผมแล้วผมโอนเงินคืน ผมกดดันไหมผมอึดอัดไหม คือ100กว่าบาทเนี่ยมีรอบที่แล้วไปญี่ปุ่นเนาะ159กับโอนเข้าบัญชีครูอันนั้นคือ บ่ คือตอนแรกอะ คือแอนเป็นคนบอกว่าเราทำกลุ่มไหมไปญี่ปุ่น ตอนนั้นก็คือ
ให้ไปเที่ยว
เออ จะทำกันต่างหาก แล้วทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย มันต่อกันกับใจเกินร้อย มันจะดูเยอะไป ก็เลย
ใช่
เลยรวม EP เลยรวม EP ก็เลยเพิ่มเป็น 159 ซึ่งปกติของใจเกินร้อยไลฟ์นี่ก็สิประมาณ 109 บาท 105 บาท อย่างประมาณนี้นะครับ ก็เลยว่าทำเป็น 159 เออ นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นมา วันนั้นน่ะ แอน อรดีไลฟ์สดใน IG มันก็เลยมีคนไปทัก เพราะว่าเขาเห็นแอดมินโพสต์ว่าเก็บกระเป๋าไปเที่ยวที่ เก็บกระเป๋าไปเที่ยวที่ใต้ด้วยแล้วอะไรประมาณนี้ ทีนี้คือแอนไม่รู้เรื่อง คือผมก็ยังบ่ทันได้ชัวร์ดอก ผมก็คิดว่าคือมันมาทำงานเนาะ มันจะไม่ได้เห็นแบบ มันก็ยากอ่ะ เออ มัน
ความหมายคือแอนกับพี่บอยอะคุยกันแล้วว่าพี่บอยจะมาใต้ด้วย คือเราคุยกันว่า เออ ก็อาศัยว่าเราจะ ก็อยากมานั่นแหละ มาด้วยกัน เพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้มา ใช่ไหมล่ะ วันนี้ เอาจริงๆ ถ้ามันมีแล้วเดี๋ยวเราไปฝากเอง เดี๋ยวเราอาจจะไปฝากเอง ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่ารูปอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าทุกคนแบบคาดหวังว่ามันจะต้องมาไลฟ์ ไลฟ์ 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 ก็ไม่อยาก
คือตอนเนี้ยในกลุ่มบางคนก็กดดันว่ามันเงียบ มันไม่มีอะไรไง ผมก็เลยว่า เออ ถ้าคิดว่ามันไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวผมโอนตังคืนให้ 112 บาทนะ ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมเลย แต่ถ้าใครอยากสนับสนุน อยากโฟกัสไปที่การสนับสนุนเบิ่งการแสดงของใจเกินร้อย แล้วก็มีนกมีอ๊ะอายในวันที่ 27 ก็คือกดลิงก์ที่ปักหมุด ไม่รู้ว่าหมุดขึ้นไหมนะครับ หมุดขึ้นหรือเปล่า ก็คืออันนี้ก็คือ หมุดขึ้นไหมครับ เดี๋ยว แต่ว่าวันนี้ผมจะไลฟ์สดให้ดูอยู่นะครับ ไลฟ์สดในกลุ่ม ตอนแรกก็ยังลุ้นอยู่ ก็มาเสี่ยงกับการบ้าน บ่มีคลื่นอีกเด้ เมื่อกี้ขับรถมานี่ผมทั้งกังวลมีแบบ คือมันข้ามเขาข้ามป่าข้ามอะไรมา
มันอยู่ติดชายแดน
อยู่ติดชายแดนแล้วทีนี้ผมก็ว่าตายแล้วมีคลื่นบ่น้อแบบ เออ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้นะ พี่ๆ แม่ๆ ทุกๆ คนครับผม ว่ามี แต่นี่แหละก็คือเรื่องจริงที่ผมเว้า
มาบอกว่า อันมีแต่เอาลูกเอาเมียมา
เออ แล้วนั่นแหละ มันก็มีคนนั่นมาส่งข้อความให้ผมบัดนี้
จริงๆ แล้วมันบ่แม่น คือคนซื้อน่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่คนไม่ซื้อน่ะเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ แล้วก็จับผิด
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ใครเอาแหวนไปใส่มาเมื่อวานนี้ เอาแหวนไว้ไหนพ่อ
เขาไม่เห็นเลย อ๋อ อยู่ในกระเป๋า ก็คือเอาให้เขา